สวัสดีครับทุกคนครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สะพานพระราม8พอดีหามุมถ่ายรูป หาไม่ได้เลย พอดีสะพานมันใหญ่มาก ต้องไปมุมที่ไกลกว่านี้นะครับ ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มารีวิว กันที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมรอบๆตรงนี้นะครับ ว่ามีอะไร ให้เราได้รับชมบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินชมกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เชิงสะพานพระราม8นะครับ ที่เรายืนอยู่นะครับ คือมันไม่มีมุมถ่ายสวยๆเลย มันใกล้มาก ต้องไปมุมไกลๆกว่านี้ ก็จะเป็นสะพาน พระปิ่นเกล้าน่าจะสวยนะครับ แล้วก็แถวๆพระสุเมรุนะครับ ก็เคยถ่ายรูปมาก็สวยอยู่นะครับ บริเวณตรงนั้นมองสะพานพระราม8นะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านขายของนะครับ ก็มี วัยรุ่นนะครับ มาเที่ยวเล่นกัน นั่งพักผ่อนหย่อนใจกันไป เดี๋ยวเราไปเดินชมกันนะครับ
เสียงฝีเท้ากับกลิ่นเน่าของรอยอาชญากรรมเตือนไว้ให้ใจมึงจดจำ ชีวิตที่เกิดมาในแดนดินแดนจะนำคำเย้าเรื่องราวที่อยากบอกกันหน้าตา
มุมถ่ายรูปแล้วครับ เดี๋ยวเราถ่ายรูป ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะครับ ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยายามเย็น นี่ครับเรือ ริเวอร์ไซด์นะครับ ก็นำนักท่องเที่ยว ชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ แล้วก็ดินเนอร์รอบค่ำนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ฝั่ง บางกอกใหญ่นะครับ หรือฝั่งบางพลัดนะครับ ก็ฝั่งตรงข้ามของเราก็จะเป็นแบงก์ชาตินะครับ ก็เป็นฝั่งพระนครนะครับ ทางด้านนู้นก็เป็นบางลำพูนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ ร่มรื่น นี่ก็มี นักท่องเที่ยวนะครับ ก็มา กินอาหารตอนเย็นนะครับ มีแจ่วฮ้อนปูเสื่อนั่งกินชิวๆกันไปนะครับ เดี๋ยววันหลัง ผู้โชคดีท่านไหนจะได้มาดินเนอร์กับผมก็กดติดตามรับชมกันเอาเองนะครับผม นี่นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับ ก็ มีที่ออกกำลังกายด้วย ก็จะเป็นอีกฝั่งด้านหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสปอตไลท์นะครับ สีเหลืองที่ยิงขึ้นไปบนสะพานที่เราเห็นกันในระยะไกลนะครับ ก็จะมีสปอตไลท์อยู่ 3ที่นะครับ ที่ยิงจากด้านล่างนะครับ ยังไม่รวมตัวบนสะพานนะ ก็ถือว่าทำได้สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ส่องขึ้นไปบนนู่น โอเคครับผม ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากชมทัศนียภาพด้านบนก็เชิญได้นะครับ แต่ว่าผมเคยขึ้นไปแล้ว พอดีมาทำงานด้วยก็แวะแวบๆมานิดนึงนะครับ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปนะครับวันนี้ นี่ครับ ก็เป็นลานอเนกประสงค์ครับ นี่ครับผม แหมยังกับนินจา ดูครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา สุดยอดจริงๆครับ ว้า โอเค ฝั่งนู้นก็จะเป็นฟุตบอลนะครับ เตะฟุตบอลกัน ออกกำลังกายกันไปนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ คลิปสั้นๆ พระราม8กันในวันนี้นะครับ ก็นำมาฝากกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ พอดีผมก็มาทำภารกิจด้วย ยังไงก็เดี๋ยวมีสถานที่สวยๆที่ไหนในกรุงเทพ ผ่านไปถ้ายังไม่เคยไปเดี๋ยวจะจัดมาให้ชมให้หมดเลยนะครับผม ตราบใดที่ยังทำงานอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะจัดมาให้ดู ก็วันนี้นะครับ ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับผม สวัสดีครับ